สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นงานแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ8 เซนติเมตรนะขนาดความลึกนะครับ 12 เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ MONO นะครับ จะเป็นงานทอ 2 ชั้นนะครับ ลูกค้า สังเกตว่ามองทะลุเลยนะครับ จะเป็นงานผมแท้ 100% นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางไม่มากนะครับ ปกปิดบริเวณด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการใส่ในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ กิ๊บจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ว่าจะเย็บกิ๊บเพิ่มนะครับ ผมได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการหวี เพื่อให้เข้ารับกับทรงผมนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้นะครับ สามารถไดหนีบม้วนทำลอนได้ปกติเลยนะครับ เหมือนผมเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการหนีบให้ดูกันเลยนะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเรียบร้อยแล้วนะครับ หนีบเพื่อให้เข้ารับกับทรงผมเรานะครับ ให้เข้ารูปกับ ผมเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดพื้นงานกันเลยนะครับ นี่ รุ่นนี้จะเป็นงานทอมือแบบ MONO นะครับ จะเป็นงาน สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้เลยนะครับ เราจะแสกซ้ายหรือแสกขวาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ